นี่ค่ะ มันยังมีบัตรจอดรถอีกด้วยนะคะ วันโทรไปถามแล้วค่ะมันเป็นพวกร้านขายอย่างว่า
ตายจริง นี่แปลว่าคุณพีระไปเที่ยวผู้หญิงนะสิ
วันว่าต้องขนาดถึงจะติดเลยล่ะค่ะถึงได้ไปกันบ่อยๆจนมีบัตรจอดรถประจำกันอย่างเงี้ย
นี่ อย่าให้เหมือนคุณทรงศักดิ์เชียวนะที่เที่ยวผู้หญิงจนพลาด แล้วก็ต้องไปรับแม่อีหมาขี้เลื้อนนั่นมาเลี้ยงจริงจังน่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณพีระรับเลี้ยงใครขึ้นมาจริงๆแล้วก็ วันจะต้องเอาเรื่องผู้หญิงคนนั้นให้ถึงที่สุดเลยอะ
เลิกร้องไห้สักทีเถอะ ใจเย็นๆหน่อย ก็เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่นั่นเลย จะได้ไปดูหน้าผู้หญิงคนนั้นไงว่ามันเป็นใคร ได้ตบมันเลย ให้มันเลิกยุ่งกับผัวชาวบ้านสักที ดูหรูหราใหญ่โตไม่เบา
นั่นมันรถคุณพีระนี่คะ ใช่จริงๆด้วยอ่ะ เขามาติดผู้หญิงที่นี่จริงๆด้วยอะค่ะ
ใจเย็นๆคราวนี้จับได้คาหนังคาเขาแน่ ไป
แรงหน่อย ใส่เยอะๆกว่านี้ นี่ยังมีฝุ่นอยู่เลยนะเนี่ย
พอเข้ามาก็ได้กลิ่นคาวคลุ้งเชียว
ขอโทษนะคะไม่ทราบว่าคุณป้าสองคนเนี่ยมาหาใครคะ
ใครป้าเธอหรือยะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ยายสองคนเนี่ยมาหาใครคะ
พวกผู้หญิงหากินนี่ ปากมัน เหมือนกันหมดเลยเหรอ
พี่ดาคะอย่าเสวนากับพวกมันให้เสียเวลาเลยค่ะ เข้าไปเลยดีกว่าต้องอยู่ห้องไหนสักห้องหนึ่งอะ ไปค่ะ
นี่คุณ เข้าไม่ได้นะคะที่นี่เราเปิดให้บริการเฉพาะ member เท่านั้น และตอนนี้เรายังปิดให้บริการอยู่ค่ะ
ฉันไม่ได้มาใช้บริการของพวกแกหรอกนะยะ แต่ฉันมีธุระ แล้วธุระของฉัน มันก็ไม่เกี่ยวกับพวกชั้นต่ำอย่างพวกแกด้วย คุณพีระอยู่ที่นี่ใช่ไหม ใช่ไหม
ที่แท้เนี่ยก็มาตามหาผัวกันนี่เองเหรอคะ แหมคุณขาตอนนี้เนี่ยมันยังกลางวันแสกๆอยู่เลยนะคะดิฉันว่าคุณตามหาผิดที่แล้วล่ะค่ะ
แต่ว่าฉันเห็นรถเขาจอดอยู่ข้างนอก
คือถ้าคนอื่นเนี่ยเขามาทำธุระอะไรแถวนี้เขาก็มาฝากรถไว้ที่นี่ได้นะคะแต่ดิฉันว่าในเนี้ยคงไม่มีผัวของพวกคุณหรอกค่ะ
แต่ฉันว่าเขาต้องอยู่ที่นี่แน่ๆหลีกไป
นี่ อย่าเข้าไปนะเด็กๆมา
นึกเหรอ ว่าฉันจะกลัวพวกแก คอยดูนะ ถ้าฉันรู้ว่าคุณพีระมาติดผู้หญิงพวกนี้ในนี้แล้วก็ ฉันจะเอาคนมาพังที่นี่ให้ราบคาบเลยคอยดู
แววโทรมาค่ะคงไม่รู้ว่าเรามาถึงแล้ว ฮัลโหลแววเหรอจ๊ะพี่มาถึงหน้าคลับแล้วจ้ะ อะไรนะ คุณพีระคะ คุณกลับไปก่อนเถอะ
ทำไมอ่ะ
ก็เมียคุณมากับพี่สาวอะค่ะ
น้อย เป็นกลุ่มเดียวเลยพวกมันแน่ๆพวกมันต้องรวมหัวกันปิดเราแน่ๆเลยล่ะค่ะ น้อย นี่ถ้าไม่จำเป็นนะไม่ลดตัวมาขนาดนี้นะคะ นั่นมันอีนางแหม่มนี่คะ
ใช่มันจริงๆด้วย สงสัยจะมาหากินแถวนี้ละสิ ไปถามมันดีกว่า ไปค่ะ แม่ โลกนี้มันช่างกลมซะจริงๆเลยนะ ที่แท้ แกก็มาหากินที่นี่เหมือนกันเหรอ
ปูนี้แล้วยังคิดจะมาหาลำไพ่พิเศษอีกล่ะคะ
ท่าทางจะมีผู้ชายหน้าโง่มาให้แกหลอกได้บ่อยๆละสิ ถึงได้มีปัญญาซื้อรถหรูๆราคาแพงแบบนี้
พวกกินน้ำใต้ศอกคนอื่นเขาอะไม่มีวันเจริญหรอกค่ะพี่ดา พวกเนี้ยข้างนอกสุกใส ข้างในเป็นโพรง อีกหน่อยนะคะ พอแก่หนังเหี่ยวผู้ชายเขาก็เฉดหัวส่งทุกรายอะแหละ
เออ <laughs> นั่นสิ เดี๋ยว ถ้าแกทำงานอยู่ที่นี่ แกก็ต้องรู้สิ ว่าคุณพีระ มาติดผู้หญิงคนไหนในนี้
ฉันไม่รู้
ไม่เชื่อ แกต้องรู้ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะ ว่าคุณพีระมาติดผู้หญิงคนไหนในนี้
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้
ฉันไม่เชื่อ วันจับมันไว้ได้หนีไปไหน
มานี่แกอย่าหนีไปไหนโอ๊ย
มาอะไรเนี่ย
มานี่
โอ๊ยปล่อยฉันนะ
ไป
นี่อะไรกันปล่อยฉันโอ๊ย
บอกมา จะรู้ไม่รู้
ก็บอกแล้วไงว่าไม่รู้
แกต้องรู้
บอกแล้วไงว่าไม่รู้
ไม่รู้เหรอ รู้ รู้หรือยัง รู้
บอกแล้วว่าไม่รู้
ไม่รู้ แกยังบอกว่าไม่รู้อีกนะ ฉันจะตบแกจนกว่าแกจะรู้ รู้ไหม
จะบอกแล้วไงว่าไม่รู้
รู้ไหม รู้ไหม รู้หรือยัง รู้ไหม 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 คิดไม่ออกสิ บอกมาเดี๋ยวนี้นะ ตายแล้ว
อีนางแม่
แกกล้าทำฉันเหรอ
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้ แล้วถ้าจะใช้ความป่าเถื่อนนะเพื่อจะมาระบายความเก็บกดของผู้ดีแล้วก็ฉันจะบอกให้ฉันไม่ยอม
อีนางนี่ปากดีแล้วนะคิดจะทำอะไรฉันจะตบฉันใช่ไหมเอาสิ วันดูวันช่วยฉันสิมือมันดังอย่างกับกรรมกรเนี่ย
ได้ค่ะ
มานี่แกตายแล้วมานี่
ปล่อยฉันนะไม่อย่ามายุ่งกับฉัน
จะบอก จะบอกฉันไหม
ไม่เอา รู้ไหม โอ๊ยตายแล้วพี่แหม่มนี่หว่า ได้แล้วพี่แววพี่แวว
อะไร
พี่แหม่มแย่แล้วค่ะ
ทำไม
พี่แหม่มถูกตบ
พี่แหม่มพี่แหม่ม
มี จะบอกพี่แมม พวกเราลุย หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดหยุดปล่อยพอ ให้เรื่องมันจบกัน คุณสองคนอะกลับไปได้แล้วไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
พี่ดา พี่ดาไปเถอะค่ะ แถวเนี้ย ข่าวคนมันแรง
หยุดหยุดหยุด เนี่ยขอร้องเลยนะ อย่ามาปากดีแถวนี้ ไปซะแล้วไม่ต้องกลับมาไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีกไป
แกดูแลเด็กพวกแกให้ดีนะ คอยดูนะสักวันหนึ่งฉันจะเอาคนมาพังที่นี่ให้ราบคาบไม่ให้มีที่ทำมาหากินกันเลยคอยดู ดีแต่หมูนั่นแหละ แน่จริงมาเดี๋ยวๆสิ
ไปสิมาออกไปจำหน้าได้หมดแล้วไปไป
สันเปิดรถเอารถเอาเดี๋ยวนี้ไปอยู่ไหนมา
พี่แหม่มเจ็บตรงไหนหรือเปล่าอะ ไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นไรหรอกจ้ะไปพาน้องๆเข้าไปข้างในไป ไปเข้าไปข้างในไป
ไปพวกเรา
แม่ เป็นอะไรมากเปล่าอ่ะ แม่
กลับไปเถอะ
แม่ คืนนี้ผมโทรไปหานะ
สวยจริง แบบนี้ก็เหมือนกันไปอยู่ที่ไหนไม่มาช่วยฉันเลยแค่นี้ก็ช่วยไม่ได้ดูสิ ดันมาเจออีนางแพทย์สยาอีกจนได้เห็นไหม ไม่คิด มันจะมาเป็นแม่เล้าคุมซ่องอยู่ที่นี่
โอ๊ย นี่แปลว่ามันจะต้องรู้เรื่องคุณพีระแน่ๆเลยค่ะแต่ว่ามันไม่ยอมบอกเราอะ
มันก็รู้เห็นเป็นใจกันอยู่แล้วล่ะ
กลับไปนะวันจะไปคาดคั้นถามให้รู้เรื่องให้ได้เลยอะ
ยังไม่ต้องมาคาดคั้นถามอะไรตอนนี้หรอก เดี๋ยวก็พอดีก็ไหวตัวทันกันหรอกนะ
จะให้ทำยังไงล่ะคะแค่นี้วันก็โอ๊ยตายร้อนใจจะแย่อยู่แล้วอะ
รู้แล้วล่ะนะว่าร้อนใจน่ะ เดี๋ยวเราจะต้องกลับมาที่นี่อีก มันก็ต้องมีสักวัน ที่เขาพลาดจนได้แล้วนะ ขนาดคุณทรงศักดิ์ ก็ยังเคยพลาดมาแล้วเลย กลับแล้วหน่อยสิ